เออทุกคนผมจะมาบอกว่าคลิปต่อไปนี้มันมีฉาก service นะ ทางดังนั้นผมจะไม่พากย์ฉากนั้นให้ทุกคนดูภาพเอาละกัน เออแล้วก็ถ้าเกิดเสียงผมแหบก็ขออภัยด้วยครับ ผมป่วยอยู่นะ ไม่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 ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ไม่กินหนูก็พอแล้ว เอ๊ะ แต่ว่า อาจารย์คางามิ เร็วเข้าค่ะ เอ๊ะ อาจารย์คางามิเหรอคะ หืม เออ อาจารย์เห็นทาการาโบะชิกุชิบ้างหรือเปล่าคะ คุณทาคาราโบะเหรอครับ ไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นเธอเลย จริงเหรอคะ เอ๊ะ แปลกจังเลยนะ อะ แล้วอาจารย์ทำอะไรอยู่เหรอคะ อืมกำลังดึงหญ้านะครับ คะ งั้นหนูขอไปหาเธอต่อละกัน พยายามเข้านะคะ ครับ คงไม่ใช่ว่าเขาจะกินหญ้าหรอกนะ อ่ะฮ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 ะหางของผมนึกว่าจะซ่อนไม่ทันซะแล้ว เปเป็นอะไรไหมครับ ผมเผลอเอาหางไปข่วนคุณเข้าหรือเปล่านะ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คุณทาคาราโบะเป็นอะไรไหมครับ ความรู้สึกนี้แบบนี้นี่มัน อาจารย์คะ เวอร์ถึงแม้จะไม่ได้กินของหนู อาจารย์ก็ยังมีปัญหาเรื่องซ่อนหางอยู่ดีใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่อาจารย์ก็ยังกินมนุษย์ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ อาจารย์จะไม่ไปกินคนอื่นอีกใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ครับ ถ้างั้น อาจารย์จะเรียนหนูมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เอ๊ะ จนกว่าอาจารย์จะไม่มีปัญหาเรื่องการซ่อนหาง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ให้หนูช่วยคุณเถิดนะคะ คุณทาคาราโบะน้ำมัน หนูจะเป็นเสบียงฉุกเฉินให้อาจารย์คางามิเองค่ะ ฮะ อาจารย์คางามิโอเคนะคะ เออ คือว่า อืม อิเออโอเคครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ฉันได้กลายเป็นเสบียงฉุกเฉินของอาจารย์ไปแล้วค่ะ ผมน่ะไม่สามารถต้านทานแรงกระตุ้นนี้ได้เลย งุยงุยงุยจบแล้วนะสินะครับ ตอนที่สองน่ะ แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนที่สามน่ะ ผมน่ะจะลงไว้ตอนเที่ยงคืนนะ ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งนอนกันหรือว่าทำอย่างอื่นตอนคืนนะครับ <laughs> เรารู้กันอยู่ เออ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปหน้าด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะ ไปแล้วบาย